อำเภอแม่สอดจัดโครงการแผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัว ลดรายจ่ายประชาชนในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวค่ะ
ที่บริเวณแปลงผักข้างบ้านพักเจ้าหน้าที่อำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดได้นำเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแม่สอดเกษตรอำเภอแม่สอดเจ้าหน้าที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่สอด ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวตามโครงการแผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สอดเป็นผู้รับผิดชอบโครงการแผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ระดับครัวเรือนและลดรายจ่ายในการดำรงชีวิตของประชาชน เพื่อสร้างรายได้ระยะสั้นให้ในระดับครัวเรือนและระดับกลุ่มอาชีพช่วยดำเนินการทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนของประเทศไทยระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายนรวม 90 วันโดยมีแนวทางในการขับเคลื่อนคือกิจกรรมที่ 1 เริ่มโดยให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนเริ่มปลูกผักสวนครัวไม่น้อยกว่าคนละ 10 ชนิดเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนกิจกรรมที่ 2 ผู้นำต้องทำก่อนเชิญชวนผู้นำต้นแบบประกอบด้วยในอำเภอหัวหน้าส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างกระแสและกระตุ้นการรับรู้ให้กิจกรรมนี้ขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วและกิจกรรมที่ 3 ผนึกกำลังตั้งระบบทำให้ครบวงจรร่วมบูรณาการขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ทุกภาคส่วนในรูปแบบทีมปฏิบัติการกิจกรรมที่ 4 ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวแบบเข้าถึงทุกครัวเรือนและกิจกรรมที่ 5 สร้างเครือข่ายขยายผลจนเต็มที่และเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบอีกด้วย